สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บอล Miracle Nine จะมาแชร์อีกหนึ่งประสบการณ์ในเรื่องของสรรพคุณนมแพะไฮโก๊ตของเรานะครับ นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะครับ พี่อนุสรณ์รัตนนันท์หรือพี่เชา สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมเรา เอาสั้นๆเลยนะครับ พี่เชาเนี่ยเคยมีอาการนิ้วล็อก
ใช่ครับ
ขอให้เล่าหน่อยนิดนึงครับ
คือนิ้วเนี่ยจะ ดึงเข้ามาเนี่ย
ครับ
ลำบากมาก
ครับ
แล้วแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะออกไปเนี่ยต้อง
ก็คลายไม่ได้
ต้อง
ต้องใช้มือช่วย
ต้องใช้มือช่วย
เป็นเพราะอะไรครับพี่
ไปนวด
อืม
ไปนวดมาแล้วคนนวดดึงกึกเดียวหลุดเลย
อุ้ยเหรอฮะ
เออมันดังกึกแล้วมันหลุด
โอ้ ต้องระวังนะครับท่านผู้ชม
แล้ว แล้วหลังจากหลังจากนั้นแล้วนี่ก็อีกสักประมาณ สามสี่วัน
ครับ
ออกอาการเลย
อืม
พอขึ้นทำอย่างเงี้ยมันจะดังกึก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 
ครับ
แล้วต่อไปมันก็จะ ยาก
อืม
ลงยาก
สรุปใครแนะนำให้มาบริโภคนมแพะครับ
น้องสาว
น้องสาว
ครับ
อืม ซึ่งเป็นสมาชิกของธุรกิจ Miracle Nine อยู่แล้ว แนะนำให้บริโภคนมแพะ
ครับ ครับ
นานไหมครับพี่
ประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ หายจากอาการนิ้วล็อก
ปกติเลย
ซึ่งปกติเนี่ย ผมได้ยินนะฮะ ผู้ใหญ่ที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ย มันเป็นปี
โอ้ผมเป็นมาตั้งเจ็ดแปดเดือนแล้ว
อ๋อเป็นมานานแล้ว
ครับไม่หายไปหาหมอก็ไม่หาย
อ๋อ ครับ
ทำไงก็ไม่หาย
อืม ครับพี่
ไปหาหมอมาแล้ว
พี่อนุสรณ์ผมอยากให้พี่บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านที่อาจจะมีในเรื่องของเอ่อโรคนิ้วล็อกหรืออะไรประมาณนี้ฮะว่า ชวนมาบริโภค หายจริงไม่ได้อุปทาน
หายจริงครับ หายจริง
อืม ครับ
ประมาณเกือบเดือนเห็นผลเลยเนี่ยหาย
วันวันละกี่ซองครับ
สี่ห้าสองได้
วันละสี่ห้าซอง
ครับ
ทานเยอะหน่อย
ครับ
แต่เห็นผลเลยสามอาทิตย์
ครับ ครับ
พี่อนุสรณ์วันนี้ขอบคุณมากครับ ดีใจที่ได้ยินเรื่องดีๆนะครับ และผลตอบรับดีๆจาก ผู้บริโภคนมแพะ ซึ่งเอ่อเราพูดกันยังไงก็ไม่จบในเรื่องของสรรพคุณของนมแพะไฮโก๊ตของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณเวลาพี่อนุสรณ์รัตนนันท์มากนะครับ ว่างๆกลับมาพบกันใหม่
ครับผมยินดีครับ
นะครับสวัสดีครับ